สายันสวัสดิ์ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การ เล่นเกม The Witch House อีกครั้งนะครับ จากที่เราเล่นไป 3 part แล้วผมจาก part ที่ 3 ผมก็ได้เพิ่งมารู้ชื่อนางเอกว่านางเอกชื่อไวโอลาแต่ผมมาสังเกตดีๆมันอาจจะอ่านวิโอลาก็ได้ และซึ่งผมไปได้ ศึกษาเกมนี้แล้วว่าเกมนี้มันเป็นยังไง เนื้อหาเกมเป็นยังไง มันก็เป็นเกม The Witch House นี่มันก็จะแปลตรงตัวก็คงเป็นบ้านแม่มดอะครับ เป็น เรื่องของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งชื่อไวโอลาที่มีจดหมาย ผมก็เพิ่งสังเกตว่าไอ้จดหมายเนี่ย มันเกี่ยวกับว่าเป็นจดหมายของพ่อบอกเกี่ยวกับบ้านหลังนี้ อีนี่เลยมา ถ้าผมรู้ว่านะ พ่อของอีนี่เป็นใครนะจะตามไปขี้อัดหน้าบ้านมัน <laughs> เรื่องอะไรวะใช่ลูกสาวหน้าตาจิ้มลิ้นมาบ้านตะลุยบ้านแม่มดวะคิดได้ไงวะ <coughs> แล้วก็ ไปลุยกันเลยดีกว่า เย่ เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวไปต่อเลยเย่เย่ อะไรเนี่ย Yellow Flower โอ้ Yellow Flower อะไรเนี่ย อ๋อฉันคิดว่าถ้าไม่มีเธอนะ เราก็จะเป็นดอกไม้ที่สวยที่สุดในสวนนี้เฮ้ยออกแนวนางอิจฉาละครหลังข่าวไปหรือเปล่าเนี่ย ฉันรู้ใช่ไหมล่ะโอ้ย ดอกไม้สีเหลืองทั้งหมดพูดนะครับ อะไรวะมีอิจฉา หมายถึงอะไรไม่มีเธอไม่มีเธออีโบลาไม่ใช่อีโบลาเลโทสเปก หรือและคน มีอะไรไหมอ๋อเหมือนเราจะพบอะไรเนี่ย หัวกะโหลก อ้าวกูเก็บได้เหรอเนี่ยเฮ้ยเก็บเลยอ้าวมีรอยเลือดมีรอยเลือดไม่ใส่ใจครับอะไรเนี่ย นอนได้ปะ นอนนอนเฮ้หลับจังหลับสบายไม่ใช่ เฮ้ มันบอกว่าถ้าไม่มีเธอเราก็จะเป็นดอกไม้ที่สวยที่สุดแล้ว หมายความว่าไง เอ้ยโอ้ยเชี่ยตกใจบ้านสถาปนิกมึงสร้างไม้มึงผุเร็วมากปวกแดกหมดแล้ว บันทึกของวิจิกแล้วนะครับ เด็กผู้หญิงมาเล่นที่บ้าน เด็กผู้หญิงที่น่ารัก ในสวนอะไรวะ Golden Bird หมายความว่าไงวะ ไม่รู้ครับ ไอ้ไดอารี่ของไอ้วิชเนี่ยไดอารี่แม่มดเนี่ยพูดกันตรงๆเลยนะครับ คือมึงรวมเป็นเล่มเดียวแล้วให้กูอ่านจนจบก็ได้นะไม่ต้องแบบไปทิ้งเป็นเศษกระดาษอะไรก็ไม่รู้ จอแจ๊จอแจ๊อยู่ได้ save จากด้านหลังนี่ว่าโอ้ได้ด้วยเว้ย ทำไมนี้มีดอกไม้สีขาว อยู่คนเดียววะเอายังเข้าไม่ได้ด้วย เบิร์ด กิน อ๋อ หมายถึงว่านกกินไอ้นี่ได้ คงใช่ แล้วทำไมมีดอก ไอ้นี่กุหลาบสีขาว อ๋อ ดอกไม้ที่สวย อ๋อไอ้พวกดอกไม้สีเหลืองมันอิจฉาไอ้ดอกไม้นี่เอง โอ้ย นางอิจฉาแรงงานด้วยไม่ใช่แรงเงาหรือเปล่า อะไรเนี่ย อ่านดูสิ พวกดอกไม้สวยนะสามารถพูดได้ ทำไม อ่าฮะดอกไม้สวยที่สุดในสวน โดนฝนแล้วจะเติบโต สีแดง ชอบโกหก และระวังด้วย สีเหลือง เป็นทั้งยา สามารถฆ่าและให้ชีวิตได้ ล็อก ล็อกไปหมด ยา อะไรเนี่ย มองเข้าไป เหมือนมีบางอย่างกับคือปีกอยู่ในนั้นนะ เปิดกรงได้ไหม เปิดไม่ได้ มันไม่เปิดก็ได้วะ ล็อก มีบางอย่างอยู่ในนั้น คุยด้วยดิ ฉันต้องการยา ฉันต้องการยา ไหนดู จะต้องการ ได้โปรด ได้โปรด โอ้เย่ โอ้ อะไรของมึงเนี่ย โอ้ย ไม่มาเสี้ยนยาอะไรเวลานี้ ก็ไม่เห็นมีเหี้ยอะไรเลย เปิดก็ไม่ได้ มองไปก็อย่างนั้น แล้วมันให้กูทำอะไรวะเนี่ย คุย กูไม่ทำ อ้าว แค่นี้ต้องถุยน้ำลายใส่กูด้วย โถแม่งสกปรกประสาท อันนี้ทางนี้ก็เข้าไม่ได้แฮะ เย่เข้าได้ด้วย โอ้ มันเป็นหลุมที่ไม่เห็นก้นบ่อเลยนะ ข้ามไปไม่ได้ด้วย เอ๊ะ แล้วกูต้องทำไงวะเนี่ย ไอคอกคอกแคกแคกไป มองได้ แต่มันก็เปิดไม่ได้นี่หว่า เอ๊ะ ทำไงวะ เออ ไม่ยุ่งกับมึงก็ได้วะ ในตัวเรามีอะไรบ้างเนี่ย มีกระดูกกับจดหมายของพ่อ นี่ต้องออกไปข้างนอกเปล่า เซฟก่อน มันให้เราทำอะไรวะเนี่ย งงเว้ย โอ้มืดชิบเป๋งเลยฮะ ยังไง มันยังไงกันล่ะเนี่ย มันยังไงกันล่ะเนี่ย แล้วกูจะผ่านไปยังไงวะเนี่ย ไอ้พวกนายอิจฉานี่ก็อิจฉาอีดอกไม้นั่นเหลือเกิน เอ้ยงงเว้ยเอ้ยเริ่มงงเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ติดขอบเตียงว่ะแม่งสำรวจเลือดไม่ได้ ไม่อยากแตะอะไรเลย ถ้าเก็บนี่ยังพอทำเนานะ ถ้าแตะถ้าอ่านนี่ไม่ค่อยอยากทำเลยนะ เดี๋ยวตายมาไม่คุ้มนะเนี่ย มันให้ทำยังไงวะเนี่ย ใช้เวลาพอสมควรนะสำหรับ part นี้ มันงงครับ ผมยังงงอยู่ ว่า เอ๊ะต้องทำยังไง กูก็อ่านแล้วนี่หว่า มึงต้องการอะไรกับกูอีกเหรอเนี่ย เอ๊ะทำไมมันไม่มีทางไปวะ ก็มองเข้าไป เปิดก็เปิดละ ไม่ทำอะไรก็ไม่ทำละ เอ๊ยยังไงวะ เอาแล้วกูผ่านยังไงวะเนี่ย เฮ้ย เตี่ยอะไรวะเนี่ย เอ้ย แปลกเว้ย มันต้องการให้เราทำอะไรแน่วะ คุยก็คุยแล้วนะเฮ้ย อ๋อ สีขาวเป็นดอกไม้ที่สวยที่สุด โกหกแล้วระวังตัว ก็ไม่มีทางไปนะ มันไปไม่ได้ อันนี้มันก็เป็นทางอันนั้น เอ๊ะ เป็นยังไงกันวะเนี่ย ผมงงกับเส้นทาง อย่า ไอของไอแขกเว้ย ใช้อะไรวะ ไม่ได้ ไม่ได้ด้วย เอ๊ะ เอ๊ะ มันคืออะไรวะเนี่ย เอ๊ะผมต้องทำยังไงวะเริ่มงงแล้วเว้ยเฮ้ยเริ่มมีอารมณ์แล้วนี่อารมณ์เซ็งไง คือมึงต้องการให้กูทำอะไรวะเนี่ยกูเดินวน10เที่ยวแล้วเนี่ย กูต้องคุยกับทุกต้นเหรอวะ เหมือนมันต้องการให้เราจัดการ ไอ้ต้นไม้นั่นน่ะต้นไม้สีขาวอ่ะ อีพวกเนี้ยอีละครหลังข่าวอีดอกไม้หลังข่าวเนี่ยแม่งเกลียดมากเลยอ่ะ นี่บอกว่าแม่ง ต้องมีใครบางคนไปจัดการมันเหรอ จัดการเลยเหรอ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะครั้งก่อนไม่มีเฮียนี่ดีกว่าอะไรวะเนี่ย เอ๊ะ ถ้าฆ่าไอ้ดอกไม้สีขาวมันบอกว่าเราจะตายเช่นกัน ยังไงวะ งงเว้ยสับสน เอ้า ฟังดิ โอเค พวกนี้มันบอกให้คัด กับเอาแปลว่าอะไรไม่รู้ตัด หัวกะโหลกมาได้ไงวะ เก็บแม่งเลย อ๋อแปลว่าตะกี้เราคุยกับไอ้ต้นไม้สีเหลืองไม่ครบเราเลยไม่รู้ว่าจะไปไหนต่อเอาไว้ขอโทษเลยครับทำให้เสียเวลาไปเยอะผมก็ยังงงกับเส้นทางอะไรของมันก็ไม่รู้เนี่ย โอเค เลือกมั่วแล้วกันลองดู อะไรวะแค่นี้ต้องฆ่ากูด้วย อีเหี้ยอีดอกไม้สีขาวแม่งมึงฆ่ากู ช้อยแรกไม่ใช่อันนี้มั่วล้วนๆเลยนะครับมั่วล้วนๆเลย เฮ้ยตกใจกูนึกว่ากูตายอีก เก็บ ทีนี้ต้องไปรายงานไอ้พวกนายอิชาก่อนไอ้พวกอีดอกไม้สีเหลือง ฉันเกลียดมันฉันเกลียดมัน <laughs> ฮ่าฮ่าหลังข่าวจริงๆโอเคให้ของกูมา ตอนนี้เราโอ้ย อีนี่ก็มาหลอกหลอนกูตลอดเวลาเลยมึงโผล่แวบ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 เดี๋ยวสิงเดี๋ยวไม่สิงมึงจะเอาไงกับกูแน่วะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะเรามีอะไรบ้างเนี่ย White powder ยาเปล่าวะยาเสพติดป่ะ ไอ้นี่ยิ่งเสี้ยนยาเดาแล้วกัน สงสัยมึงอะต้องการยาเอาไปเลยเพื่อน โอ้ฉันอยากได้มันฉันอยากได้มันเสี้ยนยาเว้ยเอาไปพี่เสี้ยนยาพี่จัดเลย แต่เดี๋ยวก่อนแต่เดี๋ยวก่อนฉันไม่มีมันฉันไม่มีมันอ้าวโกงแตกเลยเฮีย โกงนกล้ม เย่เปิด ปึ๊บปึ๊บมีบางอย่างบินออกไป เฮียอะไรบินออกไปอีก อ้าวอะไร เนี่ย ซ่อนตัวในความมืด หมายถึงอะไรกลัว ไอ้นี่ก็เสี้ยนยาอยู่ได้ให้ไปมันก็ยังใช้ไม่เป็น นะว่าแล้วนกนี่นกล่องหน มันกินทางให้เรานี่เอง ปึ๊บปึ๊บเอ้ย15 นาที15 วิอะไรของมันวะ ห้องนี้อ่ะเต็มไปด้วยพิษ อะไรวะเนี่ย ปราศจากรองเท้า เอาหัวกะโหลกอีกแล้ว โอ้ย10 วิ10 วิ10 วิเยอะแล้วเยอะแล้วโอ้ยเดินวิ่งก็ไม่ได้แล้วก็เข้าออกอย่างนี้นี่แหละ ตะกี้ไม่ได้สำรวจอันไหนหรือเปล่าวะ ปึ๊บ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  ทหารแบกปืนโบกปูนไปโบกตึก หน้าขวาซ้ายหน้าขวาซ้าย โอเคกูอ่านแค่นี้กูก็ไปแล้วยังไม่ถึงเท่าไหร่เลย อ้าวเจออะไรวะ ปุ๊บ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  save ก่อนดีกว่าขี้เกียจมานั่งเก็บของใหม่ โอ้ยรู้สึก part นี้นานเป็นพิเศษเราขอโทษด้วยผม first play เมื่อกี้ลืมสำรวจตรงนี้ ไม่รู้สิ โอ้โหพิษมึงแรงมากมึงกัดกูทั้งตัวเลย ในตอนนี้เรามีอะไรบ้างหัวกะโหลก3 อันขวดเปล่าแล้วกีบกุหลาบป่ะ กีบของไอ้ดอกที่เราดอกสีขาว อ๋อลืมไปทางนั้นนกมันน่าจะกัดให้แล้วนะ เออจริงด้วยเว้ย น้ำ ไม่มีอะไร หาเนี่ยนะคงไม่ตายหรอกมั้งไหนๆก็เซฟไม่ไปหรอกล้วงไปหายปลาแดกล้วงลงไปนะเจอหัวกะโหลกอีกอัน ทำไมทำเตี่ยอะไรเยอะแยะวะ เอา อะไรวะเนี่ย สับสวิตช์ดู ไม่มีอะไร เดี๋ยวกันนะ หัวกะโหลกเต็มเลยเว้ยไม่มีอะไรเลย ที่ทำไมมันมีหลุมเหี้ยอะไรเนี่ย อ๋อหรือจะเป็นหัวกะโหลกที่เราเก็บไว้วะ เฮ้ยใส่ได้ด้วยเว้ยเดี๋ยวเว้ย เราจะใส่ยังไง เดี๋ยวก่อนนะ หรือมันเกี่ยวกับบทเพลงไอ้ข้อความที่เราเจอในห้องยาพิษวะ ที่ว่าทหารโบกแบกปืนโบกปูนไปโบกตึกที่ว่าซ้ายขวาซ้ายอะไรสักอย่าง อาจจะใช่วะ หน้าขวา ใช่ป่าวะ ไม่ใช่สิ หน้าถ้าหน้าอยู่ตรงกลาง มันน่าจะหันไม่เหมือนกัน ซ้ายขวา เนี่ยน่าจะหันอย่างนี้มากกว่า น่าจะหันอย่างนี้ ถ้าอันนี้เป็นอย่างนี้เป็นตึ๊บตึ๊บ อันนี้ก็ต้องเป็นหน้า มั่วล้วนๆนะครับไม่รู้ถูกหรือเปล่าต้องมาลองดูกัน อันนี้หน้าซ้ายขวาแล้วก็ต้องหน้าซ้ายขวาหน้าซ้ายขวาหน้าเท่าที่จำได้นะไม่รู้ถูกหรือเปล่า ต้องลองสับคันโยกดู ถูกด้วยเว้ย เหมือนได้ยินเสียงน้ำไหล น้ำมาแล้วน้ำมาไหลน้ำไหลน้ำไหลน้ำไหล อะไรอะไรเลยโอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โหเชี่ยเอ้ยแม่งกูติดไอ้สัตว์ เปิด ความรู้สึกเหมือนตอนเจอคุณหมีเลยตอนเจอหมีตอน part 1เลย เร็วๆกันนิดนึงครับเร็วๆกันนิดนึง search ไป search ไปรู้อยู่หายปลาแดกมันไม่มีหาอะไรหรอกมันก็มีหัวกะโหลกกันแหละ โอเครอบนี้เราเร็วกันนิดนึงครับเราทำเวลากันนิดนึง โอ้ย ปวดไม้ปวดมือมาก โอเคใส่หัวกะโหลกไป ใส่หัวกะโหลกไป ใส่หัวกะโหลกไปอีกอ๋ออันนี้เป็นซ้ายหรือขวาวะ น่าจะขวานะ และอันนี้ก็ต้องเป็นซ้าย แม่ถึงตัวเป็นเด็กแต่สมองยังเป็นผู้ใหญ่ชื่อของเขาคือเนื้อนักสืบจิ๋วโคนันไม่ใช่แล้ว ได้ยินเสียงน้ำ อย่างนี้เราต้องวิ่งอย่างมีสเต็ปเดี๋ยว ต้องฝึกวิ่งก่อนฝึกวิ่งก่อนฝึกวิ่ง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 โอเคโอเค โอ้โห ปึ๊บปึ๊บอย่าป๊อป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 นักวิ่ง4x100เอ้ย อุ้ยชิบชิบ ฟึบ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 ไม่ได้แดกไม่ได้แดกไม่ได้แดกไอสัตว์ไม่ได้แดกไม่ได้แดกโอ้ตามตามตามมึงตามจังเหี้ยไม่ได้แดกสัตว์ เก้าอี้มึงเขย่า มึงเขย่ามึงเขย่าเลยสัตว์เอ้ย ไอหัวกะโหลกนี่มันก็ตามล้างตามผ่านบ้านหลังนี้ถ้าไม่เจอหัวกะโหลกก็เจอสัตว์แดกอะไรอย่างเงี้ย แล้วไงต่อวะเนี่ย อ๋อใช่น้ำเหรอ ต้องเกี่ยวกับน้ำก็ต้องห้องนี้อ่ะ น้ำสะอาดสะอาด เอาขวดเลย ไม่รู้ใช้ทำอะไรเอาขวดใส่ไว้ก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ขวดใส่แล้วกลับมาหาแมว <laughs> ไม่รู้ว่าต้องผ่านแมวรู้สึกจุดนี้ใช้มันต้องเป็นรู้สึกว่า part นี้ผมว่า puzzle เยอะมากแบบปริศนาเยอะมากต้อง เอา กูจะสำรวจดูเฉยอะไรใส่ลงขวดได้เหรอเอาใส่ก็ใส่วะ อ๋อใส่ขวดแล้วมันเรืองแสงเอ้าเฮ้ยกูมั่วนะเนี่ยตะกี้กูจะดูเฉยว่ากีบกุหลาบใช้กีบดอกไม้ใช้ทำอะไร เออว่ะ อ๋อ อ๋อมันสามารถเรืองแสงในที่มืด อ๋อแปลว่าห้องนั้นเราก็เข้าได้แล้วสิ ไม่นางอิจฉาพวกนี้ต้นไม้เหี้ยอะไรแม่งนั่งกินเค้กอะคิดเอามึงไม่มีมือจับมึงจะกินกันยังไง มาไปลุยกันต่อในห้องอันมืดมิด ไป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 มีรูไหนกูเข้าหมดแหละ ย่อย่อย่อ มองเข้าไป มีอะไรไหมไอ้บอยจุดอีกแล้วบอยมึงจุดอีกแล้วมันไม่มีอะไรแล้วให้กูมาทำไม สร้างทางเรื่อยเปื่อยนะเอ้าเลือด ใครแม่งหกล้มหัวแตก เอาตัน ลงก็ได้โอ้โหแม่งมึงไม่คงไม่หันมามองกูในพวกหัวกะโหลกเหี้ยอะไรอู้ชิเชี่ยมึงมาไงมึงแซงกูเหรอวิ่งก็ไม่ได้มึงแซงกูปาดหน้าเดี๋ยวกูปาดคืนซะเลยเนี่ย ขยับทำเหี้ยอะไร เดินลงมาเรื่อยๆเดินลงมาเรื่อยๆโอ้โหตันแล้วเนี่ยนี่ อะไรเทคอะไรวะ ไปวะ ไปหยกวะ Green Smoke ไปก็คือไปหยกนั่นเองอ่ะ อ้าวไอ้รูปปั้นนี้มาได้ไงวะ สงสัยเอาไปหยกเนี่ยไปให้ไอ้เฮียนั่นสูบยาแน่เลยโอ้โหแม่งตามวิ่งก็ไม่ได้ สยองขวัญสั่นประสาทน้ำท่วมจอ โอ้โหมึงแฟนบอดี้โกฟมาเป็นดงโอ้โหโอ้ไอ้นี่แม่งตอนแรกมีหัวไม่มีหัวแล้วเชี่ยเชี่ยก็แก๊กก็แก๊กเฮียอะไรไม่สนใจเฮีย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 เมื่อไหร่จะถึงเฮียเฮียเฮียอะไรตามโอ้ขวดแตกขวดแตกขวดแตกไม่รู้ครับกูเดินหน้าแล้วกูไม่เห็นเฮียอะไรเลยเนี่ย แก๊สแก๊สแก๊สอะไรวะเนี่ย กูรอดไหม อ๋อกูรอด ขวดมันแตกใช่ป่ะ โอ้ยสัตว์ แม่งขวดมาแตกด้วยไม่รู้มีอะไรสำรวจอะได้ไปแล้วผมเอามาให้บอกสรุปผมนี่ตะลุยเข้าไปในนั้นนี่เพื่อให้พวกคนเพื่อเยียวยาคนติดกาวเหรอเนี่ยติดกาวหรือติดยาติดยา เอา อยากสูบนะใช่ไหมมึงเอาไปมึงรังแกปอดมึงเต็มที่เลย โอ้สิ่งนี้แหละฉันต้องการ โอ้ yes มันเป็นของฉันทำไมมึงไม่ไปเก็บเองวะสัตว์เอ้ย เหี้ยอะไรเอาใครเดินออกวะ มีเสียงเอาอีกกงหนึ่งเดินออกแล้ววะ โอ้ยเอาแฟนบริโกบดีกราฟ ครั้งหน้าฉันจะซ่อนดีกว่านี้ไม่ต้องบอกกูหรอกไม่ได้อยากรู้มันไม่ล็อกแล้วมันไม่ล็อกกูก็เข้าสิครับ ออกไป save ดีกว่า ผมว่ามันต้องมีอะไรแน่เลยวะ ผมไม่มั่นใจอ่ะผมไม่อยากตะลุยเสียเวลาเยอะเพราะว่า part นี้ผมเสียเวลาตอนช่วงแรกเกี่ยวกับงงเกี่ยวกับว่าควรทำยังไงอยู่ ผมไปจะพยายามเล่นแบบอะไรเนี่ยมีบางสิ่งอยู่ใต้ผ้าคลุม อ้าวรองเท้าเจอแล้ว red shoe รองเท้าสีแดง ตึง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  มีดอก อะไรวะเอ้าบอดี้โกบสวัสดีครับ คุณจะไม่ใส่มันเหรอ รองเท้าสีแดงแล้วมึงบอกกูใส่เนี่ยกูไม่ใส่แน่นอนเหรอพี่น้อง ปึ๊บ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 เอ๊ะ ก็ต้องรองเท้าไปล้างหรือเปล่าวะ ไหนๆก็ออกมาแล้ว save ซะหน่อยดีกว่า save ทุกครั้งครับ save ทุกครั้งเกมนี้มัน puzzle เยอะแล้วจุด save ไม่ save เหมือน RO นี้เราต้อง save บ่อยๆครับ save บ่อยๆถ้าไม่อยากวนแล้ววนอีกล้างน้ำซะหน่อย เพราะว่า sense ผมนะครับกลายเป็นน้ำเฮลบอยสรุปไอ้ที่เปื้อนนี่มึงเลือดหรือสีทาบ้านวะเนี่ยลงไปน้ำทีเดียวแม่ง แล้วปลาใช่ไหมเนี่ย อ้าวตายห่าหมดเลยเพราะกูโอ้โทษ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 ไม่ได้ตั้งใจ เพราะว่ารองเท้าสีแดงมันบอกให้ผมใส่เนี่ยแปลว่ารองเท้าไม่ปลอดภัยต้องเอามาล้างครับ เซนส์มันบอกอย่างนั้น สั่นอะไรโอ้เชี่ยอ่ะ เฮ้ยไอหัวกะโหลกมึงตามจองล้างจองผลาญกูอีกแล้วเหรอ โอเคเรารู้แล้ว ว่าหลังจากเราล้างรองเท้าเสร็จ มันต้องเอาเราอีกแน่นอน ฟุบฟุบฟุบเอาติดติดไอ้เหี้ยเอ้ย สัตว์เอ้ยหัวกะโหลกกูเกลียดมึงจริงเลยเนี่ย เป็นตัวเดียวที่ผมหนีไม่ได้นะในเกมนี้ในหัวกะโหลกนี่มึงเร็วมากอะ อ๋อโทษ ก็ดีหน่อยอะไม่ต้องมาสงสัยหนังสือเหมือนตอน part 2อะอัน part 2นี่ใส่หนังสือยังเผลออ่านรอบนึงด้วยถ้าจะไม่ผิดอะ ฟุบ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 หนีอย่างดิจิตอลหนีอย่างดิจิตอลไอ้เหี้ย หนีอย่างดิจิตอลมึงไม่ตามแล้วนะ เลิกแล้วกันนะเฮ้ยเลิกแล้วกันนะเฮ้ย เลิกแล้วกันนะเลิกแล้วกันนะ ไม่ต้องยุ่งกับกูแล้วนะ save แล้วนะได้รองเท้าแล้วเหมือนตอนอ่านในห้อง มัน auto เปล่าวะ auto วะ ฟุบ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 อ้าวเสียเวลาไอสัตว์ <laughs> เสียเวลาโดยใช้เหตุ ฟึบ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 วิ่งก็ไม่ได้ครับวิ่งก็ไม่ได้โอ้เท้าเท้าติดไฟร้อนร้อนร้อน10 วิ 9 วิมันจะอีกไกลโอ้อีใครว่าศพคุ้นๆคล้ายๆกูเลย โอ้ตรงตรงวิถีตรงครับแม่งไม่เลี้ยวครับไม่เลี้ยวไม่เลี้ยวไม่เลี้ยว เข้าไปอีโอ้รองเท้าแตกซะด้วยเฮ้ยเจอแมวโคตรดีใจเลยเฮีย โอ้เกมนี้เล่นไปเกือบชั่วโมงเลยเนี่ย อะไรเนี่ยอีกแล้วไดอารี่ของวิทย์ ฉันจะไม่ฆ่าเธอหรอกนะ เพราะเธอช่วยฉัน จากอาการป่วย ฉันอยากเป็นเพื่อนเธอเวลานี้กูไม่มึงถามกูไหมว่ากูอยากเป็นเพื่อนมึงไหม สำหรับ part นี้โอ้ part นี้ puzzle เยอะทำเอาผมปวดหมองเลยก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันต่อไปคลิปหน้าครับ